สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมษหรือเปล่า สามารถเช็ควันที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตในส่วนของไพ่ทาโร่มาอัปเดตในส่วนของดวงดาวก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีความสำคัญกับชาวราศีเมษโดยตรงไปตลอด สาม ปีเลยเนาะ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาดาวเสาร์ที่จัดว่าเป็นดาวแห่งความอดทน อดกลั้น ความมีวินัยนะคะ หรือว่าความกดดันต่างๆ เขาย้ายเข้าไปสู่ราศีเมษเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทับลัคนาทับราศีของคุณเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยู่องศาต้นก็น่าจะเริ่มได้รับอิทธิพลแล้วนะคะ อิทธิพลก็จะส่งผลกับคุณในเรื่องของตัวตนของคุณเนาะ บางท่านอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดกดดันบีบคั้นนะคะ ให้เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้หรือว่าทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม หรือว่าต้องมีความเข้มแข็งมากกว่าเดิมอะ คือถ้าถามว่าการที่ดาวเสาร์เข้ามามันมีแต่ข้อเสียหรือเปล่า มันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอก การที่ดาวเสาร์เข้ามา มันเหมือนแค่เหมือนมาจัดระเบียบชีวิตของเรานะคะ ให้มันมีความเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่ว่าเวลาที่เราโดนจัดระเบียบเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะผ่านทะลุไปได้ อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ผจญภัยมานะคะ ผ่านด่านนี้ไปได้ หลังจากนี้เราอาจจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เราจะเป็นคนใหม่เวอร์ชันใหม่ที่มีความมั่นคงมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วง สาม ปีนี้ก็อดทนนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในชีวิต มันอาจจะเป็นบททดสอบให้คุณได้ เรียกศักยภาพของคุณออกมาต่อสู้กับมัน แล้วหลังจากนั้นคุณอาจจะเป็นคนใหม่ที่เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าที่คุณเคยเป็นก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านเลยนะ ตอนที่หวานมีดาวเสาร์เข้าก็หนักหน่วงเหมือนกัน แต่ว่าพอผ่านมาได้แล้วก็รู้สึกว่าโอเค เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะจริงๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันเนาะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนในช่วงนี้อยู่ในจุดที่เราอยากจะพูด อยากจะคุยหรือว่าอยากจะเคลียร์ อยากจะ ทำอะไรบางอย่างให้มีความชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ย บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ แล้วก็อยากจะจัดการให้มันเด็ดขาดสักทีนะคะ โดยธรรมชาติของความเป็นเมษเราก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ในความรู้สึกที่มันค้างคามาเป็นเวลานานอยู่แล้วด้วยเหมือนกันเนาะ อยากจะจัดสรรปันส่วนสิ่งที่ค้างคาให้เข้าที่เข้าทางโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ อาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานหลักเป็นยังไงบ้างเอ่ย ห้าถ้วยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือเปล่าเอ่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษบางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่โฟกัสในอดีตที่ผ่านมาเนาะความผิดหวังเสียใจสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะและทำให้เรารู้สึกว่าในช่วงนี้โลกมันหม่นหมองเหลือเกินเนาะจริงๆมีสิ่งดีๆอยู่นะบางท่านที่เพิ่งอกหักผิดหวังเสียใจจากใครสักคนหนึ่งมาบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาสนใจคุณหรือว่าอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้นะคะเพียงแค่คุณต้องเปิดใจแล้วก็หันไปมองบ้างเนาะหรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่โฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีก็เลยถูกลดทอนลงไปนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าดูหัวร้อนอารมณ์ร้อนอยู่นะชาวราศีเมษลัคนาเมษขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นห้าถ้วยเอ่ย เหมือนจะรู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างและความผิดหวังนี้ทำให้คุณรู้สึกเสียศูนย์ไปเลยหรือเปล่าเอ่ย อ่า The Lovers นะคะในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาเราสองสามคนไหม บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ อาจจะเป็นอาการของคนที่เราไปชอบเขาเขาไม่ชอบเราหรือมีคนที่เขาไม่ชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาก็ได้บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกเกิดขึ้นเนาะอาจจะเราไปเป็นตัวเลือกเขาหรือเขามาเป็นตัวเลือกเราก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เออผีเสื้อมันบินอยู่ในท้องอะเออมันมีแรงดึงดูดกับใครสักคนนึงมากๆรู้สึกดีรู้สึกแบบอยากคุยอยากนู่นอยากนี่อะไรแบบนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมามันเป็นความกระชุ่มกระชวยหัวใจอาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นแบบความสัมพันธ์ทางกายอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของ inner ในใจมากกว่านะคะเพราะไม่ใช่ไพ่ Devil ถ้าไพ่ Devil อาจจะยึดติดด้วยความสัมพันธ์ทางกายแต่ว่าเป็นไพ่ The Lovers มันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเนาะมันจะมีความใสๆมากกว่านะคะมีไพ่ Chariot บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เอ่อในช่วงนี้อยู่ในช่วงเวลาของการคิดวางแผนใช่ไหมเอ่ยบางท่านกำลังดูสถานการณ์อยู่นะคะรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่อยทำอะไรมากกว่านี้เนาะมีไพ่ High Priestess นะบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะรู้กันอยู่สองคนเข้าใจกันอยู่สองคนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนามีไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาด้วยอืมชาวราศีเมษไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ ขอหนึ่งใบให้ห้าถ้วยหน่อยห้าถ้วยคืออะไรเอ่ย สามดาบโอ้โหไพ่โหดร้ายเหลือเกิน เออเป็นไพ่สามดาบนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดนะคะมันมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนเป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจเหมือนใครบางคนเขาเดินจากไปแล้วอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าเรายังเจ็บปวดอยู่กับบาดแผลที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้บางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลังนะ เอ่อไพ่แต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นสามไม้เท้ายังรออยู่ใช่ไหมหวานมองว่าชาวราศีเมษต่อให้จะเจ็บปวดหนักหนาสาหัสแค่ไหนหรือผิดหวังอย่างไรก็น่าจะยังรอเขาอยู่นะคะแต่อาจจะเป็นการรอที่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมายเหมือนรอเวลาไปก่อนมากกว่ารอสถานการณ์เนาะขอหนึ่งใบ High Priestess หน่อย High Priestess คืออะไรเอ่ย The Sun นะ เป็นการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ หนึ่งไม้เท้าด้วย วันมองบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งคือ คุณอาจจะมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็มีคนแอดเข้ามาเนาะ เออ แล้วเขาอาจจะไม่ได้อยาก เป็นคนที่แอดเข้ามาหรือเปล่า ก็เลยเลือกที่จะไป ก็เป็นไปได้นะคะ หรือสองก็คือว่าเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไปฝ่ายแอดเข้าไป แล้วมันก็เลยทำให้เราต้องถอยออกมาเอง กอดเก็บความรู้สึกเจ็บปวดของเราเอง อืม อืม ดูเขาก่อนละกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ว่าเขาคนนั้น คนที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคิดถึง ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองถ้วยดูรักอยู่นะ เออเป็นไพ่ควีนไม้เท้านะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะมีความร้อนเป็นฟืนเป็นไฟอยู่เหมือนกันนะคะ จริงๆไพ่ควีนไม้เท้าก็เป็นไพ่ของคนที่เก่งนะ อาจจะเป็นคนที่มีความเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เก่งมากๆก็ได้ อาจจะเป็นคนค่อนข้าง perfect เลยแหละ หรืออาจจะมีความหัวร้อนอารมณ์ร้อน คือไพ่ควีนไม้เท้าเวลาที่ไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ร้อนดังไฟก็แข็งเป็นหินได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สองถ้วย คือว่ารู้สึกว่าลึกๆในใจเขาอาจจะมีแรงดูดกับใครสักคนหนึ่งมากๆนะ อาจจะรู้สึกเหมือนตกหลุมรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วอยากจะคุยอยากจะคุยต่อไปเรื่อยๆเนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นควีนไม้เท้าเอ่ย หนึ่งดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เคลียร์อะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งไพ่ความรู้สึกในใจปัจจุบันเป็นไพ่สิบดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงบาดแผลหรืออะไรบางอย่างที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะนะ ถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คงจะยังมีร่องรอยบาดแผลเหล่านั้นอยู่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าไพ่สิบดาบในไพ่สำรับเนี้ยคือดาบมันยังไม่ได้ลงมาถึงตัวเลยเนาะ เพราะว่ามีหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือเหมือนพยายามยับยั้งชั่งใจไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นน่ะ เออ หรือมันอาจจะเคยเกิดแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดอีกก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือไม่อยากที่จะมีบาดแผลเกิดขึ้นในอนาคตอะนะคะ อืม Emperor โอ้ คุณมีคู่และมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษ แล้วคุณต้องการให้เขาแอดเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นหนูมองว่าเขาค่อนข้างจะหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือฆ่าได้หย่าไม่ได้เลยเนาะ เอ่อ เขาน่าจะรู้สึกว่า อย่างที่บอกนะคะว่ามัน มันเป็นลักษณะของการที่คนที่รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลยจะดีกว่านะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว หวังว่าเขาน่าจะซีเรียสในเรื่องนี้มากๆ แต่ว่าถ้าบางท่านเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน คุณอาจจะจริงจังกับเขานะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้หัวใจพองโต รู้สึกว่า เออเป็นคนที่ทำให้รู้สึกเติมเต็มหัวจิตหัวใจ เห็นอนาคตกับเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ เขาอาจจะเคยมีบาดแผลอะไรมาก่อนก็ได้ แล้วอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ากลัวนะคะ ถ้าคุณกับเขาไม่เคยมีประเด็นซึ่งกันและกันน่ะ เขาอาจจะกลัวด้วยทุนเดิมของเขาอยู่แล้วก็ได้เนาะ อืม ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ Strength น่ะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ควีนไม้เท้าหน่อย ควีนไม้เท้าคืออะไรเอ่ย ห้าไม้เท้าดูค่อนข้างยุ่งเหยิงนะคะ เขาดูสับสนชีวิตหรือเปล่าเอ่ย วันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่างหนึ่ง แล้วแต่อารมณ์ตัวเองนะคะ เป็นไปได้ เออ ตามนั้นเลยนะคะ เออ เหมือนลึกๆในใจน่าจะ คือถ้าใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่เคยคุยกันในเรื่องของการแต่งงาน สร้างครอบครัวหรือการอยู่ด้วยกัน หรือการทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เหมือนว่า เขาอยาก แต่เขาอาจจะเคยพลาดมาก่อน หรือว่าเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ แล้วก็เลยทำให้เหมือนเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าถามว่าลึกๆในใจมีเสี้ยวหนึ่งที่ยังอยากไหม อยากนะ อยากแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ เอ่อ ไพ่ใต้สำหรับไพ่ Magician ด้วย อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างยากลำบากเนาะ ทีนี้มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสองฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้หวานจะอัพคลิปทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ นั่นก็คือในหนึ่งสัปดาห์จะอัพสี่วันรวดนะคะ ในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเนาะ จริงๆตอนแรกหวานกะว่าหวานจะอัพ จันทร์ จริงๆตอนแรกหวานกะว่าหวานจะอัพคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่หวานว่ามันไม่น่าจะทัน เพราะฉะนั้นก็ทยอยอัพไปเรื่อยๆในทุกๆวันดีกว่า ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัส สามารถเข้ามาในช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่อัพในทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ เอ่อ หนึ่งถ้วย คิงดาบ คิงถ้วย แล้วก็ เจ็ดเหรียญนะคะ หวังว่าเขารักคุณมากนะ มากแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูไพ่หนึ่งถ้วย โอ้โห มันดูแบบสดชื่นเหลือเกินนะคะ แต่ว่าหนึ่งถ้วยก็คือชะล่าใจไม่ได้นะ หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ บางทีเยอะก็เยอะเหลือเกิน บางทียุบตัวลงไปก็หาไม่เจอเลยนะคะ อย่างที่เคยพูดหลายครั้งนะคะ เหมือนการเทเบียร์เย็นๆลงในแก้วอะพอเทไปปุ๊บมันก็พุ่งออกมาแล้วก็เต็มที่ไปเลยนะคะ แต่ว่าพอสักพักนึงก็อาจจะยุบตัวลงไป หันมาอีกทีอาจจะเหลือแค่ก้นแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ ในช่วงที่เยอะก็เยอะเหลือเกินนะคะ ในช่วงที่ยุบตัวลงไปก็อาจจะกลายเป็นคนนึงได้เลยเหมือนกัน อืม มีไพ่คิงดาบกับไพ่คิงถ้วยเป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกจริงๆออกมาสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้ ค่อนข้างจะแข็งนอกและอ่อนข้างในนะ เหมือนคนที่ ชอบมีด้านที่แข็งแกร่งออกมามากกว่านะคะ เวลาที่ความรู้สึกมันเริ่มที่จะจริงจังละ หรือว่าเริ่มจะดราม่าแล้ว ก็จะพยายามหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นมากกว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามันดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก เป็นความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปแล้วคงไม่ได้อะไรกลับมาเท่าไหร่ ถ้าในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้เขาแผ่วจากคุณไป น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยเห็นอนาคต หรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจเขา เขาอาจจะไม่พูดเลยด้วยซ้ำนะคะว่ามันคืออะไรอยู่ดีก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยเหมือนกัน ไพ่ใต้สอนไพ่ The Star นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีบาดแผลอะไรบางอย่างที่ยังต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกอยู่เนาะ เดี๋ยวขอนึงมาให้คิงถ้วยหน่อย คิงถ้วยคืออะไรเอ่ย คือเขาสามารถที่จะกลายเป็นคนที่จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยอะ ถ้าเวลาที่เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่ค่อนข้างดราม่าแหละ เพราะไพ่คิงถ้วยอะค่ะ คือ ถ้ารู้สึกว่ามันจะยากลำบากหรือหนักอกหนักใจหรือดึงความรู้สึกมากเกินไปจะหันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะคะ เอ่ออาจจะตึงกับคุณแต่ไปหลอยกับคนอื่นเต็มที่อะไรเงี้ยไปทำตัวตามปกติกับคนอื่นอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะงงได้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวขอหนึ่งใบให้เจ็ดเหรียญหน่อยเจ็ดเหรียญอะไรเอ่ยที่ไม่ได้ดั่งใจ The Star นะคะ เจ็ดถ้วย Wheel of Fortune Devil โอเคตามนั้นเลยค่ะไพ่ใต้สองเพื่อสามถ้วยนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้ได้แค่ความบันเทิงเท่านั้นนะคะกลับมาคืนดีกันได้หรือว่าอยู่แบบสบายใจได้แต่คงไม่ได้เห็นอนาคตยังไงวันใดวันหนึ่งก็ต้องเลิกรากันไปอยู่ดีนะคะ อืมน่าจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมันไปไม่ได้ไกลเนาะเออมันมีความ toxic อยู่นั้นค่อนข้างเยอะนะคะมันมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถจะตัดได้มันเป็นพันธนาการบางอย่างที่มันมันยังต้องผูกติดเอาไว้อะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเลิกลากันไปหรือจบกันไปอยู่ดีนะคะนั่นคือนั่นคือความรู้สึกที่เขา เขาคิดอยู่นะคะอ่ะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย อัศวินไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอัศวินดาบระวังตีกันนะช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งหัวร้อนอารมณ์ร้อนนะคะรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หาแต่อีกคนนึงก็คือเหมือนอยากจะพูดอยากจะระเบิดออกมานะคะอยากพูดอยากทำอะไรโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องกลั่นกรองก็คือปล่อยพลังเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายหนึ่งเขาเป็นสายหนึ่งระวังการปะทะกันในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าเป็นการสาดอารมณ์ใส่กันมากกว่าเอ่อมีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาพร้อมกับไพ่ Judgment นะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะมีในส่วนของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการวางแผนเพื่อที่จะปลดปล่อย ความรู้สึกที่อึดอัดในใจเนาะ เออเดี๋ยวนะ ขอสองไม้เท้าหน่อยสองไม้ไพ่แต่สองขึ้นแปดดาบ บางท่านในช่วงนี้อาจจะยังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเหมือนถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกปิดใจอยู่นะคะ ระมัดระวังว่าบางทีเราจะคิดในด้านลบไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าไพ่แปดดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราเหมือนย้ำคิดย้ำทำหรือฝังจิตฝังใจอยู่กับ ความคิดที่ที่เหมือนมีแต่สิ่งที่ทำร้ายเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีใครทำร้ายเราเลย แต่เป็นความคิดของเราต่างหากที่กำลังขังตัวเองอยู่เนาะ อืม ขอหนึ่งไม้ให้สองไม้เท้าหน่อย สองไม้เท้ามีเงื่อนไขมีปัจจัยอะไรเอ่ย สามถ้วยนะคะ สามไม้เท้า Temperance เออเก้าดาบนะคะ คือหวานรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยากจะให้ดีๆต่อกันนะคะ อยากให้กลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ หรือว่ายังอยากที่จะเลี้ยงความสัมพันธ์กันต่อไป อืม ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาและยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นะ จริงๆไพ่ขึ้นสองไม้เท้าหวานไม่แน่ใจว่า ปัญหามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวม แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคน บางคนอาจจะไปในเรื่องชู้สาวก็ได้ ใครสักคนนึงมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน หรืออาจจะมีในส่วนของระยะทางก็ได้ หรืออาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นะคะ แต่ที่แน่นอนก็คือการที่ยังอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ต่อไป เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกสบายใจ เหมือนเป็นความบันเทิงในชีวิตยังรอคอยการที่จะได้กลับมาคืนดีกัน หรือว่าการเลี้ยงเลี้ยงความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่นะคะ เป็นไพ่ judgment ที่บ่งบอกถึงการปลดปล่อยด้วย เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะระมัดระวังความหัวร้อนอารมณ์ร้อนที่ต่างคนต่างมีแล้วจะคนละเรื่องกันไปนะคะ พอมาจูนกันบางทีต้องใจเย็นๆเนาะถ้าจะพูดจะคุยจะหันหน้าเข้าหากัน เขาไม่ใช่ไม่รักคุณนะบอกว่าเขาก็รักคุณเหมือนกัน แต่ว่า อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนลงทุนไปแล้วไม่ได้ได้อะไรกลับมา หรือมองว่ามันคง มันคงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่สุดท้าย คือเขาเหมือนคนที่รู้สึกว่าเขาดูหนังสือจบแล้วอะค่ะ แล้วเขารู้ตอนจบแล้ว ก็เลยทำให้ความคาดหวังต่างๆอะมัน มัน มันไม่อิน เหมือนตอนที่ไม่รู้นึกออกไหมเออ บางท่านอาจจะมีโป๊ะแตกหรืออะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมาเลยทำให้อะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไป หรือว่าอยู่ดีก็รู้สึกว่าเออ มันได้อะไรเหรอความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายมันไม่ได้อะไรงั้นก็ ก็ ก็ไม่ ไม่พยายามอะไรเลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ในคำแนะนำเนาะ เออ มีไพ่ rejection เกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธหรือเปล่า หรืออาจจะรู้สึกเหมือนเขาไม่ต้องการเราแล้วไหม บางท่านอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วยดูค่อนข้างขมขื่นอยู่เหมือนกัน Freedom นะคะ ให้อิสระกับตัวเองนะ บางทีการกักขังหรือเก็บกดมากจนเกินไปก็จะทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่นะคะ เพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธตลอดเวลานะคะ พยายามมองให้ทุกอย่างมันเป็นความสบายใจค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่มีการ support ซึ่งกันและกันเนาะ อะไรที่มันมีการควบคุมซึ่งกันและกันมากจนเกินไป สุดท้ายแล้วมันจะมีคนหนึ่งที่หนักใจมากกว่าอยู่แล้วนะคะ เออ นี่เห็นไหม ถ้ามันไปต่อกันในเชิงชู้สาวไม่ได้ บางทีลองเปลี่ยนโหมดใหม่ เออ แต่มันคงยากแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันล้ำเส้นไปแล้ว จะถอยกลับมาอยู่เส้นเดิม มันคงต้องใช้เวลาหรือใช้ปัจจัยหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ friendship นะคะ บางทีคนบางคนอาจจะเหมาะเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวก็ได้เนาะ อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถจะ spark กันได้อยู่เสมอนะคะ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ดูเข้ากันได้ระหว่างคุณและเขา คุณอาจจะมีดวงที่แพ้ทางเขา เขามีดวงที่แพ้ทางคุณ หรือว่าคุณมีดวงที่ชอบบริหารเสน่ห์กับเขา หรือเขามีดวงที่ชอบบริหารเสน่ห์กับคุณอะไรเงี้ย แล้วไปเข้าเกณฑ์กันไปเนาะ เอ่อ ให้อภัยนะคะ ไพ่บอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกย่ำแย่ในตอนนี้ ถ้าให้อภัยได้ก็ให้อภัยดูเนาะ ถือเป็นการปลดปล่อยตัวออกมาจากความรู้สึกที่ยากลำบากด้วยนะคะ เพราะในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกอึดอัดกดดันหรือบีบคั้น หรือว่าเป็นผลกระทบ หรืออาจจะเป็นอิทธิพลที่ส่งผลกระทบกับความรู้สึกของเราได้นะคะ ไพ่จะสอนเป็นไพ่ฝันกลางวัน เพราะฉะนั้นต้องเช็คแล้วล่ะว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่า ลองทบทวนดูค่ะ แต่ละท่านจะเป็นความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน แต่ละคนจะเป็นความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ราศีเมษบนโลกใบนี้มี โอ้โห กี่ร้อยล้านคนก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเป็นไปในแบบนี้ เราอาจจะต้องรีเช็คตัวเรานะคะว่าความสัมพันธ์ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ เราเห็นอนาคตไหม เราเห็นแค่ไหน มันเป็นไปในแบบที่เราอยากจะให้เป็นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะอาจจะมีดวงที่แบบ เรามีความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจนะคะ พอคนคนนึงเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนในสิ่งที่เราหวังเลยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ ใช่ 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 แต่ว่าบางทีสิ่งที่เราคิดว่าใช่อ่ะ มันอาจจะเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆที่เขาเป็นก็ได้ เพราะว่าเวลาที่ดูพื้นดวงนะคะ เราจะดูกันสามชั้นด้วยกันเนาะหลักๆเลย แต่จริงๆแล้วในพื้นดวงมีดาวมากมายนะคะ ที่เราสามารถจะอ่านคนคนนี้ได้เนาะ แต่ว่าหลักๆเราจะดูลัคนานะคะ ราศีแล้วก็ดาวจันทร์นะ ลัคนาคือการเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดมาคำนวณนะคะ เป็นการดูบุคลิกภายนอกหรือตัวตนของเรา คือสิ่งที่คนอื่นสามารถที่จะมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนที่สุดเนาะบางทีการที่เราตกหลุมรักใครสักคนนึงอาจจะเกิดจากการที่เราตกหลุมรักแค่ภายนอกของเขาก็ได้ หรือเราอาจจะมีดวงที่แพ้ทางลัคนาของเขาอยู่ก็ได้นะคะ บางทีพอทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่ในแบบที่คิดก็ได้ เพราะว่าพอรู้จักกันไปเรื่อยๆ เราอาจจะสัมผัสตัวตนของเขา นั่นก็คือราศีนั่นเองนะคะ ราศีอาจจะเป็นได้ทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี ใครที่มีดวงแพ้ทาง คนคนนั้นที่เป็นราศีอ่ะก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันเหมือนเราชอบตัวตนของเขาอะต่อให้เขาจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบกับเรา เราก็รู้สึกว่าเราอินกับเขาอยู่เสมอ เพราะเรามีดวงที่แพ้ทางในจุดนี้ของเขาอยู่เนาะ แล้วก็อย่างที่สามคือส่วนที่อยู่ลึกในจิตใจนะคะ นั่นก็คือดาวจันทร์ สิ่งที่ค่อนข้างลึก บางทีตัวเราก็อาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเนาะว่าลึกๆใจของเรามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปรู้ใจคนอื่นทั้งหมดมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ต้องทำความรู้จักกันเยอะๆ หรือว่าต้องรอให้คนคนนั้นเขากล้าที่จะเปิดใจกับเรา เราถึงจะได้สัมผัสใจของเขา มันก็เป็นเรื่องยากจริงๆกับการที่เราจะรู้ใจใครสักคนนึงแล้วเขาจะรู้ใจเรา มันต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ หรือว่าการพยายามที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากนี้เราจะอัพคลิปกันทุกจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ สามารถเข้ามาที่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า ได้ในเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยวหวานจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้กับพวกคุณละกันเนาะ แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ หวานจะมีโปรมาฝากชาวราศีเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ใครที่ในช่วงนี้กำลังรู้สึกว่าหลงทางจังเลย เสียศูนย์จังเลยนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจว่าชีวิตของเราเกิดมาทำไม จะเป็นยังไงต่อไป หรือว่าเราเป็นคนที่มีดวงความรักแบบไหน เป็นดวงคู่ง่าย หรือเป็นดวงคู่ยาก ทำไมทุกครั้งที่อดทนพยายามเราถึงพลาดไปทุกทีเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถอ่านได้ในพื้นดวงนะ พื้นดวงมันเหมือนเป็นการดูแผนที่ชีวิตของเรานะคะ เราจะได้รู้ว่าในเส้นทางของเราเราควรจะเลี้ยวไปทางไหน บางทีพอเราไม่รู้เราก็เลี้ยวไปตามความรู้สึกของเรา ซึ่งบางทีก็ถูกบ้าง บางทีก็ผิดบ้างนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเสียเวลา หรือบางทีก็ทำให้เราเหมือนเจอกับปัญหาได้เนาะ เพราะฉะนั้นการอ่านชาร์ตพื้นชีวิตก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจภารกิจของการเกิดมาบนโลกใบนี้ของเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งหวานจะบอกได้เลยว่าบางคนน่ะมีดวงที่เกิดมาเพื่อที่จะเอาชนะความสัมพันธ์ที่ toxic ให้ได้ มีนะภารกิจ ภารกิจของการเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือหวานเอง ภารกิจของหวานคือการก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic นั่นคือหนึ่งในภารกิจที่หวานจะต้องทำให้ได้ใน ในการเกิดมาในครั้งนี้นะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้น ใครที่เจอความสัมพันธ์ที่ toxic บ่อยๆ หรือผิดหวังบ่อยๆ บางทีคุณอาจจะมีดวงที่ต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ คุณจะได้เหมือนสอบผ่านสักทีแล้วไปเจอเรื่องอื่นบ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องวนๆเวียนๆในเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ใน ไลน์ at nineteen tarot สิบเก้า นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นโปรที่จะเปิดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนาะ มีราคาโปรเปิดตัวด้วยนะคะ การอ่านชาร์ตเพื่อชีวิตนี้ในราคาโปรเปิดตัวหวานจะทำในแบบของข้อความเนาะ สามารถเอาการอ่านของหวานไปอ่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆได้ตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยนะคะ เพราะว่านี่คือแผนที่ประจำตัวของคุณเนาะ สามารถเอาไปติดตัวคุณไว้เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะต้องเดินไปทางไหน หรือควรจะทำยังไง เพื่อให้คุณได้ success กับชีวิตของคุณได้มากขึ้น ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย